เวลาในการปฏิบัติราชการนะครับของข้าราชการครูสรุปแล้วมันเริ่มที่ 8 โมงหรือ 8 โมงครึ่งกันแน่ ก็จากประเด็นที่มีการถกเถียงนะครับ ว่าเวลาการเริ่มปฏิบัติราชการของครูเนี่ยกี่โมงเพราะมันจะส่งผลกระทบต่อการ เลื่อนเงินเดือนนะครับบ้างก็บอกว่า 8 โมงบ้างก็บอกว่าต้อง 8 โมงครึ่งตามระเบียบของนายกรัฐมนตรีนะฮะวันนี้ จะมาทำให้คุณครูเห็นว่าสรุปแล้วมันกี่โมงกันแน่นะครับขออภัยที่หนวดยาวนิดหนึ่ง ก่อนอื่นครับในเรื่องถ้าเป็นเรื่องของบุคคลเราต้องไปดูกฎหมายตัวไหนครับของครู นะเรื่องของบุคคลจำไว้เลยครับเราต้องไปดูที่ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากฎหมายตัวนี้นะฮะจะบอกเกี่ยวกับเรื่อง บุคคลทุกอย่างนะครับเวลาในการปฏิบัติราชการการเลื่อนเงินเดือนนะครับการตั้งคณะกรรมการ เลื่อนเงินเดือนนะครับวินัยโทษทางวินัยทุกอย่างเกี่ยวกับบุคคลจะอยู่ที่กฎหมายตัวนี้ของครูนะครับเรามีกฎหมายเป็นของตัวเองถ้าเกิดข้าราชการอื่นเขาจะใช้ระเบียบข้าราชการพลเรือนแต่ของเราจะใช้กฎหมายตัวนี้ ทีนี้เราไปดูที่มาตรา35ครับคุณครูลองอ่านวันและเวลาทำงานนะฮะวันหยุดราชการตามประเพณีวันหยุดราชการประจำปีและการลาหยุดของ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขาบอกว่าให้เป็นไปตามที่กคศ.กำหนด นะครับ แต่ถ้ากคศ.ยังไม่กำหนดเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ใช้ ระเบียบข้าราชการพลเรือนเนี่ยมาบังคับใช้โดยอนุโลมทีนี้เราต้องไปดูอะไรครับเราต้องไปดูระเบียบกคศ.พอเรามาดูที่ระเบียบกคศ.ครับคุณครูดูที่ย่อหน้าสุดท้ายครับกคศ.มีมติให้นำพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา 2547 นะครับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการอันนี้เกี่ยวข้องกับการลาแต่ประเด็นเราอยู่ที่เวลาการเริ่มปฏิบัติราชการถูกต้องไหม นะครับประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดเวลาการทำงานอันนี้ที่เราต้องไปดูหนึ่งแล้วคือระเบียบโทษทีครับประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในเรื่องของเวลาการทำงาน มติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการกำหนดเวลาทำงานและวันหยุดราชการของสถานศึกษา แสดงว่าเราต้องไปดูตัวที่2คืออะไรครับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการก่อนอื่นเรามาดูที่ ประกาศสำนักนายกก่อน ไอประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่นะครับวันหยุดราชการอะไรพวกนี้นะครับเวลาการปฏิบัติราชการพวกนี้มันจะอ้างอิงมาจากประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งมันจะมีหลายฉบับนะครับหลายฉบับเพราะอะไรมันก็จะมีการเพิ่มวันหยุดการ ยกเลิกวันหยุดเข้ามามันก็เลยมีหลายฉบับทีนี้มาสะดุดอยู่ที่ฉบับที่12ครับข้อที่3ก็บอกว่าถ้าส่วนราชการคือ ข้อ1เนี่ยเขาบอกก่อนว่าเริ่มปฏิบัติงานเนี่ย 8:30 ถึง 4:30 นะครับหยุดกลางวันเนี่ยเที่ยงถึงบ่ายโมงทีนี้พอเรามาดูข้อที่3ครับถ้าส่วนราชการใดจะใช้ระเบียบพิเศษนอกเหนือไปจากที่กล่าวข้างต้น ตึ๊ดๆๆว่าไปและสำหรับโรงเรียนให้เป็นไปตามที่ระเบียบที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่า สำนักนายกรัฐมนตรีก็โยนไปให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยทำขึ้นมาเองนะครับก็สอดคล้องกับเมื่อกี้ที่เราต้องมาดู2ตัว1คือประกาศสำนักนายกและก็2คือระเบียบกระทรวงศึกษาธิการสรุปสุดท้ายคือมันไปอยู่ที่ ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการทีนี้เราไปดูครับ นี่สุดท้ายก็เลยมาเป็นระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยกำหนดเวลาทำงานและวันหยุดราชการของสถานศึกษา นะครับก็อ่านมาเลยครับนี่ข้อที่5ให้สถานศึกษาเริ่มทำงานตั้งแต่ 8:30 นนะครับถึง 4:30 นหยุดกลางวันเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงอันนี้ก็ล้อมาตาม ประกาศสำนักนายกเมื่อสักครู่เลยนะครับ เป็นเวลาทำงานปกติโดยมีวันหยุดราชการประจำสัปดาห์คือเสาร์และอาทิตย์หยุดราชการเต็มวันทั้ง2วัน เห็นแบบนี้ดูดีใจใช่ไหมครับแต่ยังไม่หมดครับดูอีกหน้าหนึ่ง นี่นะครับเขาเป็นคนออกกฎเขาไม่ออกให้เขาเสียเปรียบแน่นอนครับเพราะเขาจะมีเขาเรียกว่าติ่งท้าย สถานศึกษาใดมีความจำเป็นต้องกำหนดเวลาเริ่มทำงานหรือวันหยุดราชการประจำสัปดาห์นอกจากที่กำหนดไว้ในวรรคหนึ่งก็คือเมื่อสักครู่เนี่ย ให้สถานศึกษาเป็นผู้กำหนดและรายงานส่วนราชการต้นสังกัดทราบทั้งนี้ต้องมีเวลาทำงานสัปดาห์ละไม่น้อยกว่า35ชั่วโมง สรุปสุดท้ายเราต้องไปดูอะไรครับเราต้องไปดูที่ สถานศึกษาเนี่ยกำหนดนะครับสถานศึกษาจะมีเขาเรียกว่าประกาศสถานศึกษาอยู่นะครับว่ากำหนดเวลาการเริ่มทำงานการเลิกงานเนี่ยกี่โมงบางสถานศึกษาเห็นไหมครับทำไมครูต้องมา 7:45 เพราะเขากำหนดไว้ว่า 7:45 ยังไงฮะ นะครับครูก็เลยต้องมา 7:45 นาทีถ้าหลังจากนั้นถือว่าสายบางสถานศึกษากำหนดไว้ 8 โมงนะครับถ้าหลัง 8 โมงถือว่าสาย นะครับบางสถานศึกษาอาจจะกำหนดไว้ 8:30 นนะครับถ้าหลัง 8:30 นเนี่ยถือว่าสาย เราต้องไปดูที่ประกาศของสถานศึกษาอีกครั้งหนึ่ง สรุปสุดท้ายนะครับเราต้องไปดูที่ประกาศสถานศึกษาของท่านเองว่าเริ่มทำงานกี่โมงเลิกงานกี่โมง นะฮะคลิปนี้ผิดพลาดประการใดแนะนำเพิ่มเติมได้เสมอนะครับเพียงแต่ มาให้ความรู้กับคุณครูเท่านั้นเพราะเห็นมีการถกเถียงกันครูโค้ชคนดีคนเดิมสวัสดีครับ